ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่ กับช่องแบทแมนแมวเหมียวสีส้มนะครับ วันนี้จะมาถ่ายแบทแมนกับน้องอ้อนนะครับ ซึ่ง น้องอ้อนก็อยู่ตรงนี้ครับนี่น้องอ้อนเป็นแมคโดนัลล์นะน้องอ้อนต้องมีอันนี้นะลูกนะ นี่เลยครับ น้องอ้อน น้องอ้อนของเรา เฮ้ย เดี๋ยวไปถ่ายพี่แบทกันดีกว่าครับ พี่แบท น่ารัก ตัวนี้น่ารักนะครับอู้ดูสินะครับตัวนี้น่ารักมาก เอ้ามาทำไมมาทำไมมาทำไม มาทำไมมาทำไมมาทำไม หืม ขอดูหูแบทแมนนะครับ น้องอ้อนน้องอ้อน แบทแมนน่ารัก อะไรเล่า ดู ทุกคน ทุกคนดู ทุกคน ทุกคนดูครับ เฮ้ยไปไหนแล้วไปนู่นแล้วครับแบทแมนของเราไปนู่นแล้วเดี๋ยว แบทแมนทำอะไร ขอเดี๋ยวซูมแบทแมนนะครับแบทแมน น้องอ้อนอยู่ตรงนี้ แบทแมนมานี่ เอาน้องอ้อนก็ไปตรงนั้นด้วยวัดเดแมว เดี๋ยว น้องอ้อนไปตกไม้กวาดเสร็จแบทแมน แบทแมนก็มองอ่ะอ้าวน้องอ้อนวิ่งหนี ไปไหนแล้ว มาน้องอ้อน น้องอ้อน เดี๋ยวซูมน้องอ้อนได้ดูครับ นี่เห็นเท้าๆตรงนั้นเนี่ยนั่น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 น้องอ้อนน้องอ้อน อ่ะมาแล้วมาแล้วครับ แบทแมนไม่หันหน้าเลยอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายแบทแมนกันนะครับ ก็ลงมันนะ เอ้าแบทแมนแบทแมนหวัดดี อู้น่ารักนะตัวนี้ น่ารักครับ อ๋อ นี่เลยครับแบทแมน น่ารักจริงอ้าว น้องอ้อนไปไหนแล้ว น้องอ้อน น้องอ้อนเข้าอันนี้มาแล้วครับห้องนอนเก่าบรา ไปถ่ายแบทแมนกันต่อครับ ก็คลิปนี้อาจจะมีเสียงพัดลมเข้านะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ากำลังเปิดพัดลมอยู่ นอนไอไม่ใช่สิแบทแมนอยู่ตรงนู้น ทุกคนเห็นไหมนี่ ก็คลิปนี้ แค่นี้นะครับ แบทแมน ก็คลิปนี้จบแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ก็ช่องแบทแมนแมวเหมียวสีส้มมีสติกเกอร์ลายแล้วนะคะ เป็นสติกเกอร์แมวเหมียวภาพวาดแมวเหมียวนะครับ ที่ผมวาดขึ้นมาเองนะครับ จะเป็นสติกเกอร์ที่มีราคา 30 บาทเท่านั้นนะครับ สติกเกอร์นี้ชื่อว่าภาพวาดแบทแมน and น้องอ้อนนะครับภาพวาดแมวเหมียวแบทแมน and น้องอ้อนนะครับ ก็ลองพิมพ์ในสติกเกอร์ดูได้นะครับ ราคา 30 บาทนะครับย้ำอีกรอบนะครับ ราคา 30 บาทครับ